เขาเป็นญาติคาริสานะ
ขึ้นว่าจริง ๆ แล้วก็รู้สึกโกหกแล้ว
หนูติดบีดได้เหมือนกัน เขาคือพี่ปั๊บปองกูลค่ะ
อัมอัมสัตอัม
เดี๋ยวนะเฮ้ยสำเนียงคล้ายมากเลย
ใครฮะ
มันมีเหน่งไว้นอตเซเว่นอีกคนหนึ่งครับผม
อ๋อ
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล ไม่มีอะไร
อากาศร้อนๆก็เย็นทันใจ แถมสะอาดมั่นใจได้
Perfecting the air
Daikin.
สูตรใหม่มาแล้ว Baby Love Day Night Pants ปรับสูตรเก่งขึ้น เพิ่มการซึมซับถึง 9 ชั่วโมง โดย Super Miracle Gel พร้อมขอบขาล็อก 2 ชั้น สูตรใหม่เก่งกว่าเดิม ป้องกันรั่วซึมดีกว่าเดิม เพิ่มคุณภาพคุ้มเกินราคา
นี่เลย นมเปรี้ยวดัชมิลมีวิตามินดีที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
นมเปรี้ยวดัชมิลประโยชน์ดีๆ ให้คุณทุกวัน
ใหม่พิซซ่า Dipper สีหน้าที่ชอบ dip สีซอสที่ใช่ สั่งเลยที่เดอะพิซซ่าคอมพานี 11 12
อยากผิวดู bright ต้องวิตามินซีบริสุทธิ์ 95%ในนีเวียวิตามินโลชั่นสูตรใหม่ ช่วย boost ผิวดูใสฉ่ำเด้งต้อง CNE อยากสีผิวดูใสสม่ำเสมอต้อง CNA สูตรใหม่รู้สึกเห็นผลจริงใน 7 วัน
ใหม่ Oppo Reno 8T 5G กล้อง 108 ล้านพิกเซล อีกระดับความคมชัด พร้อมหน้าจอ 120 Hz กับ Dual Micro Curve Design Oppo Reno 8T 5G The Portrait Expert
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ฝันว่าอยากเป็นอะไรคะ ไม่ว่าฝันอะไรก็ต้องอดทนทุ่มเท ที่ลิซ่ามั่นใจเพราะใช้เดนทิสเต้ตลอด ฟันลิซ่าขาว ยิ้มสวยมั่นใจทุกที่ทุกเวลา ทั่วโลกมั่นใจเดนทิสเต้มา Max กันนะคะ
ปีโป้กัมมี่เยลลี่รสผลไม้
กัมมี่ปีโป้ปีโป้กัมมี่อร่อยแบบนี้กันมีแต่ปีโป้กัมมี่กัมมี่ปีโป้ปีโป้กัมมี่ ยิง เคี้ยวสนุกปีโป้กัมมี่
ปีโป้กัมมี่เคี้ยวสนุกเคี้ยวอร่อย
มองหากาแฟผงละเอียดสีทอง พร้อมชั้นเครมมา
Nescafe Gold Crema เท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมัน เพราะมีรังแคมัน ใช้ Head and Shoulders ที่ช่วยขจัดรังแคมันอย่างมีประสิทธิภาพ ให้คุณมั่นใจ 100%
New Isuzu X Series มัน Mix ใหม่ Infinite X Life
Shopee ส่งฟรีทั่วไทย พร้อมบริการเก็บเงินปลายทาง Love Shopping โหลด Shopee ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม คิ้วของเราเราเลือกเอง ชุดเครื่องนอนซาตินพลัส ใหม่ ยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บสูตรเข้มข้น ใช้นิดเดียว สะอาดติดใจ
เอางี้5คนที่บอกใบ้เลยละ